แดงนัวๆแซ่บๆมาพี่น้อง1 2 3ไปพี่ สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินตำกุ้งสดหมูยอจัดให้พริกแดงเดือดครับพี่น้อง พริกเต็มครกคือเก่าละ <laughs> ผักยังก็พี่แนะนำพี่น้องนี่ ผักนี่ผัก
อันนี้ผักพายครับพี่น้อง
ผักไผ่ผักกันจอง
อันนี้
ผักกาด
ผักกาด
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
แล้วก็เอียงวะนิดหน่อย
มีกะหล่ำปี
กะหล่ำปี จุดจวดนี่กันพี่น้องตอนเที่ยง
แซ่บหลายพี่น้อง มากินข้าวน้ำกัน
<laughs> มาลุยพี่ลุยเลยพี่เงาเลย
ผู้แก่ผู้สาวผู้เฒ่ามากินข้าวน้ำกัน
จีดจัด <laughs> มาเบิดได้มันบ่
มาหมดเลย
ยึดทั้งไก่ทั้งไก่กับเมารถมา <laughs> เงาเลย
กลับมาเบิ่งคำแรกเนาะ
เอาโอโอเลย เบิ่งจะสีสันรถพี่คักบ่คักอยู่เนาะ แซ่บเสือคือเก่าล่ะ จวดเลยพี่ กุ้งตัวบักใหญ่เลยพี่น้องไส้300ไส้โลละ300นี่กุ้ง แซ่บนัวแซ่บนัว
บักพริกตัวนี้บักพริกศรีสะเกษแท้
แม่น
ได้ใจเลย
เฮ้ย ป๊าบคำแรกแม่นเลย
แซ่บจิ้วเลย
แซ่บเสือพี่น้องมั้ง คันบักพริกเผ็ดมันจะจีนเล่นมาพี่ โอ้โหเลย ระดับเซียนเป็นเซียนบักพริก <laughs> แม่นบ่ ศรีสะเกษแท้เลยเนี่ย ดงดอกลำดวนเลย ยาบ่บ่ ต้องเผ็ดเผ็ดไปสั่น
ฮะ
ดีแต่ใส่หมูย่อมานำเลย ห้องกล้องครับ เฮ้ยงามครับพี่น้องเอ้ยมึงเฮ้ย กินบ่เบิดหมูย่างจะไปขัวสิ ขัวเส้นหนูขัวเส้นเนื้อกับเสื้อ ขม ขมลำ เจ้า อยากได้หมาน่ะมาเลี้ยงไหมพี่น้อง ไซบีเรียนฮัสกี้นะ ทักเข้าไปเบิ่งในเพจนั่นเจ้าของ 5,000 ถึง 6,000 ตัวน้อยมันลูกมัน อยากได้เลี้ยงอยู่แต่ว่ามัน ลงท่องมันจะกินเปลืองมาวะพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เคยเลี้ยงแนะนำมาเด้อพี่น้อง มันอยู่ห้องแอร์บ่ฮึหยัง มันเป็นหมาเมืองนอกไหมพี่ หมาบอกไซบีเรียน
อืม
รัสเซียอย่างนั้นนะแบบหิมะเห็นไหม
พวก
บักตัวใหญ่ๆเห็นไหม
ใส่ หมาป่า
เออนั่นล่ะหนาดุๆนะ พออยากได้มาเลี้ยงอยู่ เป็นแต่กินหัวอาหารมันอย่างวะอาหารหมาแล้วเนาะ ข้าวเหนียวเป็นปั้นมันกินบ่ <laughs> เลี้ยงใส่ข้าวเหนียวขึ้นมาบ้านเฮาจริง ก็ว่าก็เฮ็ดบาปมันเนาะโยนให้คำเดียวกันแล้วแล้วว้ายมันกินข้าวเหนียวเนี่ยหมาบ้านเฮาตัวเนี่ยหมาพันหมาน้ำไห้น้ำหน้า กินก้างกินหยังไป แข็งแรงคือหยังไรหนูไรในหมา อยากได้มาเลี้ยงไหมพี่น้อง เอาเลย มันจังมากพัดลมบ่หมาบ่เนี่ยมันหมา หรือเขาเจ้าผสมพันธุ์มันออกมาเป็นเอเชียหรือจังได ไซบีเรียนฮัสกี้
อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
กุ้งใสจริงๆเนอะ สดจากฟาร์ม วันอาทิตย์นี้เอ้ยวันเสาร์อาจจะวันเสาร์ได้พี่น้องลาบเป็ดพี่น้องขอมาหลายทั้งเพจก็ขอมาอยู่ ลาบเป็ด อาจจะเป็นวันเสาร์นี่แหละ
เป็ดทอดพริกแห้งโอ้สุดยอดพี่น้อง ทอดใบมะกรูด
อันนั้นต้องเฮ็ดอยู่นี่บ่ได้เด้พี่เขาสิขิวเขาสิเหม็น ซ่อนไปใจซ่อนเอาไหมพี่
เรือสด
ซ่อนเจ้าไหมนั่น สดเลย
สดกับเพชรเลยเว้ย
โอ้เผ็ดดอกเนาะ มันสิเผ็ดจำผมพริกจะเลี่ยงเลยนี่
อย่าบอกแล้ว มันจะสมัคร
ตั้งสมาธิเอา โอ้ยอันตรายแล้วนี่จวดขึ้นดังเว้ย ขึ้นสมองบุญ
มันโมเมนต์ธรรมดาได้
เจอมาแล้ว
ไปหมดแล้ว
เกือบตาย มันแนวดีเด้
มีสมาธิดีๆ
พริกพ่นมั้ง งาเป็ด เฮ็ดเลือดแปลงมาเป็นพี่น้องไปกินเลือดแปลงไหมแปลงเป็ดนะ เห็นบัวไล่เฮ็ดน่ะมามันเป็นตาแซ่บอยู่ แคนดีนะนาย จะก่ออยู่ สดเอาสดเอา กินเนี่ยกุ้งพี่เดี๋ยวคือมากินกุ้ง เอาอิ่มเลยเด้อ ไปซื้อเขาเจ้าละ3 ตัว60-70 บาทจานละ100ตำกุ้งสดหอยแครง งับตัวได้เด้อ โอ้ว่าสิมื้อหน้าใส่บักกอกน้ำอยู่ หวานดินเนาะน้ำมันหวานนัวดี รถบิ๊กไบค์นี่คนซ้อนมันสบายป่าวะบ่สบายแล้วเขาว่า
เป็นเมื่อก่อนห้องมันสบายอยู่
เออมันเนี่ย บอกมันนิดหน่อยงั้นกุ้งจุ้งเลย
คุณนั่งเกมมันก็บ่สบายแล้ว
เออ
อ้ยพี่น้องตัวนี้ ตัวใหญ่อะ
มันเจ้าเห็นกุ้งฝอยอยู่กันเดี๋ยวซื้อนี่มาแล้วก็ได้บ่ซื้อ น่าจะมาก้อยมึง กุ้งฝอยอยู่ทางรถไฟเขาสิลงตลาดลงรถไฟมาแต่เช้าเด้อ มีไก่ มีปลามีกุ้ง ไก่บ้านก็มี ไก่บ้าน ตัวใหญ่ๆไหมพี่น้องไก่บ้าน คือไก่ตีเนี่ย ตัวนึงก็จะมัน เกือบ300กว่าบาทเนาะ ตัวใหญ่แห้ง เพราะว่าเนื้อมันแจ่มไปแบบ ไก่แบบนั้นเฮ็ดไตน้ำสุดยอดพี่น้องไก่ตีตัวใหญ่ๆ ปลาเนื้อง่วมแล้วกล้วยเหรอ เนื้อแดงครึ่ง เงินเนาะลาบเป็ดเอ้ยมือเนาะวันเสาร์ จ้าได้พี่น้องเนาะ มันบรรยากาศมันไทย คือบ้านเฮาจังซี่ คือหม่องเจ้าอยู่นั่นเขาสิมาปิ้งสู่พี่น้องกินนะนี่ตัวใหญ่ๆปิ้งกินกับตำหุ่งกับแซ่บเด้อพี่น้องเป็ดเนี่ย ผมก็มากินปิ้งนี่
กินหน่อยเลย
โอ้ย กิน
กินแห้ง
ก็เผ็ดปานใดก็กินหลายแล้ว ค่อยกินเทื่อเดียวก็อิ่มแล้ว มันบ่ได้จวดมัน <coughs> หิวข้าว น้ำกัญชานะพี่น้อง กูมื้อมันเขาเจ้าต้มขายแม่นบ่พี่
พร้อม
บ่แม่นกัญชาก็ขายสกัดแหมที่ถูกกฎหมายน่ะแหมที่เขาปลูกตามเป็นอีหยังบ่เขาเอิ้น กัญชมกัญเชมเนี่ยมันเขาเอิ้นกัญชาเด้ มันสิมีหลายสายพันธุ์นะพี่ เพื่อสิกินข้าวแซ่บไว้ <laughs> ต้มกินน้ำมันเนาะพี่เนาะโอ้ยบ่ได้ว่าแล้วเว้ย แต่ต้มไก่ยังสดบ่อยากออกพุ่นเว้ย
โอ้ย อยู่น้ำห้องมีกำนึงเยอะมาก
นั่นแล้วใส่ เอ้ย สดจนตาแดงหมดเลย
นี่อีก กำมันไง
นั่นแหละเอามาใส่ต้มเป็ด <laughs> สดนัวๆเลยเนาะ เมาเฮ็ดงานบ่ได้เลย <laughs> เอาตัวใหญ่ๆจะเข้าไปโอ้พี่น้องเหมือนกันพี่คนละตัวเฮา ท่านได้1 2 3อยู่ข้างบน นี่คนสิเด้อ ตุยตุยจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยแดงเดือดพี่น้องมื้อนี้แดงเดือดพี่น้องจัดให้ลูกพี่ของมักเล่า แดงแดงนัวๆแซ่บๆมาพี่น้อง1 2 3ไปพี่ แซ่บเลย พริกศรีสะเกษของแท้ เผ็ดดีซะนะ อากาศมื้อนี้อากาศดีบ่ร้อนปานใดแต่ก็บ่ค่อยลม กุ้งนี่มันหวานหวานติดลิ้นติดแข้วแล้วกุ้งสด
มันแช่น้ำปลาได้มันแซ่บอยู่แล้ว
เนาะ พอเขามากินกันแซ่น้ำปลา <coughs> ตัวใหญ่ก็ตรงโตน้อยกว่านี้เด้ ใช่พอดีทำญี่ปุ่นนี่ นี่ซี่นี่พอดีกุ้งแช่น้ำปลาตัวใหญ่หลายมันก็แล้วแต่คนมักดอกพี่น้องแซ่บเหมือนกันล่ะ โอ้นกตัวนี้มาผิดพลาดมันนายห้องกูโตนะ <laughs> เรื่องได้ได้หนอน <laughs> ตัวสุดท้ายเดี๋ยวมาก็ห้องดีข้างแล้ว ตัวนี้เราซี่ให้แม่นี่ดิห้องดีเสยแม่เอ้ย ตอนหนึ่งหมูยอ ใส่เครื่องเดียวเองหมูยอ งับ สีสันแบบพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้เอาไปตำอีกได้เลยนี่ ตำสารหมกฮุงใส่เลย โอ้เข้าท่าพี่โอเคเนาะพี่น้องแซ่บบ่เข้าท่าอยู่เนาะโอเคครับพี่น้องมื้ออื่นมื้อวันอาทิตย์เอ้ยวันเสาร์เดี๋ยวจัดลาบเป็นให้นะครับเด้อแต่มื้ออื่นนี่อาจจะเป็นอิหยังเดี๋ยวพี่น้องก็ถ้ารอชมนะครับเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมสองคนเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ